สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Extend เกมมือถือ Action RPG มาใหม่จากทางค่าย X7GAME ตัว X7GAME ได้ทำการแจกคูปองเงินสด 1,000 หยวน ใช้ฟรีแทนเงินสด 4,551 บาทไทย แจกทุกคนนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย โอเคผมพอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Extend แล้วนะครับผมก็จะเจอรายละเอียดต่างๆเนาะ เกมนี้ก็จะแจกคูปอง 1,000 หยวน หรือว่า 4,551 บาทไทยนะครับทุกคน ใช้ฟรีแทนเงินสดได้เลยนะครับทุกคนไม่ต้องเติมเนาะใครที่เป็นสายฟรีนะครับ ให้ทุกคนนะครับผมมาดาวน์โหลดเกม ตรงคำว่าเปิดตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้ง จากนั้นก็กดคำว่าเปิดเพื่อเข้าเกมได้เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคครับผมเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมแล้วนะครับผม สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ ให้เรามากดคลิกที่ quest ซ้ายมือเลยครับทุกคนก็จะมี quest หลัก quest รองนะครับ เกมนี้ครับผมมันจะเดิน quest ให้เราอัตโนมัตินะครับทุกคนกดได้เลยครับผม quest หลักตรงนี้ครับ เห็นไหมมันก็จะเดิน quest ให้เราอัตโนมัตินะครับผม ในตอนนี้ก็จะเป็นระบบการผ่านด่านนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ด่านที่2-7เนาะเกมนี้มันจะเล่นผ่าน chapter ต่างๆนะครับทุกคน กดไปที่ด่านได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของด่านต่างๆนะทุกคน ก็จะใช้พลังงาน 5 อันนะครับผมต่อการ ต่อสู้ต่อ1ด่านเนาะกดเข้าไปครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบการต่อสู้กันเลยครับผม ขวามือนะผมก็จะเป็น skill ของตัวละครหลักของเราเนาะ ซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มบังคับนะครับทุกคน ขวามือมันมากทุกคนเกมนี้บอกเลยครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนว Action RPG แนะนำเกมนี้เลยครับผม เรียบร้อยเห็นไหมเคลียร์มอนสบายๆครับผม ใช้ skill ให้ดูเห็นไหมครับ skill น้อง combo มันมากทุกคนทุกคนสังเกตเห็นไหมครับผมจะเป็นตัวหนังสือตรงนี้เนาะที่เป็นขึ้นว่า CB ตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น combo นะครับผมยิ่งเรานะครับทำ combo ต่อศัตรูนะครับผมรวดเร็วเนาะมันก็จะ ขึ้นนะครับผมเป็นระดับ A สูงสุดอยู่ที่ระดับ S นะทุกคน ยิ่ง combo ไวยิ่งดีนะทุกคนมันจะเพิ่ม damage ให้กับตัวละครหลักของเราเนาะ นี่เรียบร้อยครับผม พอเราชนะนะครับผมเราก็จะได้รับ item ต่างๆตามด่านที่มัน drop นะครับผม แล้วก็จะได้รับ EXP ให้กับตัวละครหลักของเราจากที่เราเล่นผ่านด่านออกมาแล้วนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเก็บ3ดาวตรงนี้นะครับผมให้ครบ ทุก chapter เนาะเราสามารถกดรับของรางวัลตรงนี้ได้ด้วยนะครับทุกคนเห็นไหม นะครับ1 chapter เราจะเก็บได้24ดาวนะทุกคน มันก็จะแจกพวกชิ้นส่วนอาวุธนะครับทุกคนกดรับได้เลยนะครับตรงนี้ แนะนำให้เก็บให้ครบ24ดาวทุก chapter นะครับทุกคน แล้วก็จะมีระบบการอัปเกรดอาวุธชุดแฟชั่นนะครับทุกคน สำหรับอาวุธนะผมประจำตัวของตัวละครหลักของเรานะครับผมมันจะปลดล็อกตามเลเวลของตัวละครหลักของเรานะครับทุกคน แต่ละอาวุธนะครับผมมันจะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับ skill ตรงนี้นะครับผมมันจะไม่เหมือนกันเนาะ สาม skill หลักที่ ใส่ให้กับตัวละครหลักของเรานะครับทุกคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับอาวุธแต่ละอันเนาะ สำหรับการอัปเกรดอาวุธนะครับทุกคนเราจะ สามารถอัปเกรดเลเวล เท่ากับเพดานเลเวลของตัวละครหลักของเรานะครับทุกคน สมมุติว่าเลเวลหลักของตัวละครของเราเลเวล10นะครับผมเราก็จะสามารถอัพเลเวลอาวุธได้ แค่เลเวล10นะครับทุกคน สามารถอัปเกรดได้นะครับผมจะใช้ทองตรงนี้เนาะในการอัปเกรด ทองตรงนี้หาได้จากไหนหาได้จากการที่เราเล่นผ่านด่านนะครับทุกคนมันก็จะ drop ตามด่านต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีระบบ ชุดแฟชั่นนะครับทุกคนตรงนี้ เริ่มต้นมาทุกคนระบบเกมก็จะแจกชุดราชามังกรนะครับผมเป็นครบเซตเลยเนาะเป็นระดับสีม่วงนะครับทุกคนได้รับทุกคนนะ สำหรับชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบการ อัปเกรด skill ตรงนี้ นี่ครับผมเห็นไหม skill พื้นฐานของตัวละครหลักของเราเนาะ เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เลือกในการใส่ สล็อตของ skill ของตัวละครหลักของเรานะครับทุกคนเห็นไหมครับ สามารถเลือกได้เลยเนาะ แล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนโครงเป็นคลาสตอนเลเวล30นะครับทุกคนสำหรับเกมนี้
บอกเลยครับผมโคตรมันนะครับ แล้วก็จะมีพวกระบบตัวละครนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะครับทุกคนเห็นไหมครับ มีเยอะมากนะสำหรับตัวละครเกมนี้ ก็หาสุ่มเอาได้จากการสุ่มกาชาปองนะครับทุกคนสำหรับตัวละครพวกนี้เนาะ ระบบกาชาปองณปัจจุบันก็จะมีให้เราเปิดแค่2ตู้นะครับผมในช่วงแรกนะครับผมมันจะมีให้เราเปิดแค่ตู้สุ่มหาดาบนะครับทุกคนตู้นี้นะมันจะการันตีถ้าเราสุ่มครบ 49 ครั้งนะทุกคนก็จะการันตีดาบระดับ SSR นะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยผมว่ามันมีดาบอะไรบ้างนะครับทุกคนมาที่ไอคอนตาตรงนี้ครับ นี่เลยเห็นไหมครับผม โอ้โหดาบนะครับระดับ SSR นะก็มีเยอะอยู่นะทุกคน ตามนี้เลยครับผม มาครับผมมาสุ่มพร้อมกันครับผม49 โลผมมีพอดีเลยครับผม ลองสุ่มดูนะครับ โอ้โหออกเป็นเศษนะครับผม10 โลแรก แล้วก็ระดับ SR อีก 4 10 โลต่อไปครับผม SR 1 อันครับผม SR อีก 4 เล่มครับ น่าจะการันตีแน่นอนแล้ว อ้าวมาครับผม SSR ครับ โอ้โหอย่างเท่ครับทุกคน นี่ครับ skill จะเป็น skill น้ำแข็งนะสำหรับดาบเล่มนี้ครับทุกคน โอ้โหหวานเจี๊ยบครับผมเล่นยาวๆครับแบบนี้ อ๋อนี่ครับทุกคนเห็นไหมถ้าเราสุ่มครบ 49 ครั้งแล้วนะครับ มันจะการันตีอีก 1 รอบก็คืออีก 91 ครั้งเนาะถึงจะ การันตีดาบระดับ SSR นะครับผมอันนี้ก็เรามาสุ่มดูนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมทาง X7 Game ได้ทำการแจก gift code เยอะมากนะครับ สำหรับวิธีการเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ครับผม มาที่คำสั่งขวามือตรงนี้ครับผม โค้ดเราหาได้จากไหนตรงนี้เลยครับผมโลโก้ X7 Game กดติ๊กเข้าไปครับ แล้วก็มาที่กล่องของขวัญแล้วก็มาที่รหัสของขวัญครับผม แล้วก็มาที่คลิกเพื่อรับตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนาะ แล้วก็ให้เรากดติ๊กเข้าไปครับผมมันก็จะคัดลอกโค้ดให้เราอัตโนมัตินะครับ มากรอกที่ช่องนี้ได้เลย กดเติมโค้ดครับผม นี่ครับผมแจกตัวกาชานะ แจกเยอะมากครับทุกคนแนะนำให้กรอกให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะครับผมจะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆนะในแอป X7 Game นะครับผมก็จะมีฟังก์ชันและเครื่องมือต่างๆให้เราใช้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษา
ฟังก์ชัน Booster ฟังก์ชัน Booster มันจะช่วยให้เราเล่นเกมเสถียรขึ้น และจะช่วยหา VPN ของเซิร์ฟเกมต่างๆนะครับทุกคน แล้วก็จะมีฟังก์ชัน เครื่องมืออัตโนมัติ คลิกอัตโนมัติ โหมดภาพซ้อนภาพ อันนี้ก็ลองไปใช้ดูนะครับผมสำหรับฟังก์ชันต่างๆ ที่มากับแอป X7 Game นะครับผม จะช่วยให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นสำหรับเกม Extend นะครับทุกคนทาง X7 Game ได้ทำการแจก 1,000 หยวนนะครับ หรือว่าเท่ากับเงินไทย 4,551 บาทนะครับทุกคน ผมขออนุญาตสอนวิธีการใช้คูปองเงินสดฟรีแล้วกันนะครับผม แจกฟรี 1,000 หยวนนะครับ ให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะซื้อได้เลยนะครับทุกคน เลือกแพ็คได้เลยครับ ตัวอย่างผมจะเลือกเป็นแพ็คนี้แล้วกันนะครับผม 6 หยวนเนาะกดติ๊กเข้าไปครับ แล้วก็ให้เรามาที่คำสั่งขวามือตรงนี้นะครับผม เพื่อทำการใช้คูปองเงินสดฟรี แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างชำระเงินแบบนี้นะครับ0 บาทนะครับทุกคนเห็นไหมกดชำระเงินได้เลยครับผม นี่เรียบร้อยครับผม วิธีการใช้คูปองเงินสดนะครับ มันจะแจกอยู่เนาะ ดูตรงนี้ครับผม มาที่ X7 Game แล้วก็มาที่คูปองตรงนี้นะครับ เห็นไหม แจกทุกวันนะครับผม 1,000 หยวนนะครับ เท่ากับ 4,551 บาทไทยนะครับผมแนะนำให้ใช้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมไม่ต้องเติมเนาะ แค่ใช้คูปองเงินสด แบบฟรีๆนะครับทุกคนเลือกแพ็คดีๆในการเลือกซื้อแล้วกันนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจกันดีกว่าครับผม อันดับแรกก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอิน 7 วันนะครับทุกคน ก็จะแจกตัวละครนะครับทุกคน 2 ตัวเลยเนาะ ตัวนี้ ระดับ SR แล้วก็ระดับ SSR นะครับทุกคน จะเป็นตัวละครหลักนะครับ สามารถ สับเปลี่ยนกันได้นะครับทุกคน โหดมากนะตัวนี้นะครับ น่าจะอยู่ tier meta นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็จะแจกพวกกล่องอาวุธนะครับทุกคน แล้วก็จะมีกิจกรรมเปิดเซิร์ฟเวอร์17 วันตรงนี้นะครับทุกคนให้เราทำ quest เนาะจนครบ 7 วันนะครับทุกคนเก็บคะแนนนะครับ ก็จะได้รับ ดาบระดับ SR แล้วก็ SSR แล้วก็ระดับ UR นะครับทุกคน ถือว่าแจกเยอะเอาเรื่องนะครับผมอย่าลืมกดเข้ามาทำกันด้วยนะครับผมสำหรับ quest ต่างๆนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Extend จากทางค่าย X7 Game แจกฟรี 1,000 หยวน หรือว่า 4,551 บาทไทยนะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผมคนเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ